ครับน้องแบงค์ครับหลังจากที่ได้เรียนจบหลักสูตร Google Ads Advanced ไปเนี่ยคิดว่าไอ้วิชาที่พี่ถ่ายทอดไปเนี่ย สามารถเอาไปช่วยกับธุรกิจออนไลน์ได้ยังไงบ้างครับ
ครับก็อันดับแรกก็ผมว่าเอาไปช่วยได้หลายอย่างเลยครับก็คือเหมือนแบบ ว่าผมชอบใน Google Ad ในเชิงลับมากๆครับเพราะว่าเหมือนแบบว่า เชิงลับเนี่ยคือเราไม่ต้องเสียค่าโฆษณาเยอะครับคือซึ่งต่างจาก
อืม
Facebook ที่ผมยิงอยู่เนาะผมแบบเชิงรุกอย่างเดียวเลยก็ค่าโฆษณาก็แพงก็คืออย่างที่เขาว่ากันนะครับแพงจริงๆแล้วก็พอ Google Ad ทำไมถึงถูกเพราะว่าอ๋อเพราะมันเป็นเชิงลับ แล้วก็เราก็ได้รู้ถึงว่าเชิงลับเนี่ย มันแบบคนค้นหาแล้วมันแบบมันตรงกว่าจริงๆอะไรเงี้ยครับก็คือได้รู้จัก keyword มากขึ้นแล้วได้รู้จัก Google มากขึ้นกับพี่พีทนะครับ
โอเคข้อที่2พี่ขอถามนิดนึงว่าการที่พี่มี เอาบัญชีจริงๆเนี่ยที่มันมี Data เนี่ย เอามาเป็นสื่อการเรียนการสอนเนี่ยมันมีผลต่อการเรียนรู้ในครั้งนี้ไหมครับ
มีผลครับพี่เพราะว่ามันเห็นเลยครับว่าแบบเปอร์เซ็นต์อะไรเท่าไหร่แบบพี่พีทจะบอกเลยว่าแบบ มันต้องทำแบบนี้ครับมันถึงจะดีแบบนี้ครับแล้วผลคือเปอร์เซ็นต์มันดีตัวเลขมันดีครับองค์ประกอบมันดีครับมันก็จะมีทำให้โอกาสแบบการซื้อค่อนข้างที่จะดีกว่าร้านอื่นๆที่เขาทำแบบ rate ต่ำอะครับ
โอเค
ใช่ก็เห็นภาพครับเห็นภาพเปอร์เซ็นต์เห็นภาพแบบเห็นภาพความที่ มันจะชนะคู่แข่งอะใน Google Ads ได้ด้วยครับ
โอเคข้อสุดท้ายพี่พีทขอถามนิดนึงว่าหลักสูตรที่พี่พีทจัดทำมาเนี่ยมันเป็นไปตามที่คาดไหมหรือว่ามันยากเกินคาดหรือว่ามันมีอะไรที่เป็นไปตามที่เราตั้งเป้าไว้ไหมครับสำหรับหลักสูตร
ก็ผมว่า ก็พี่พีทอัดแน่นพอสมควรเลยครับก็อัดแน่นเลยฮะคือบอกได้เลยว่า ใครที่จะเรียนนี่ต้อง แบบเตรียมใจนะฮะว่าสมองบวมจริงๆครับเพราะว่าพี่พีเขาคือ ไม่มีกั๊กเลยครับคือบอกแบบว่า บอกแบบว่า โห คือต้องรู้จริงๆครับคือจะไม่มีแบบว่า ทำอย่างนี้แล้วเสร็จนะคือให้รู้กระบวนการทั้งหมดเลยครับใช่ครับก็คือ คาดเกินคาดครับเพราะว่ามันเยอะจริงๆครับในเนื้อหา
โอเคได้ครับถ้ายังไงพี่พีทขอบคุณมากนะครับ
ครับผมครับ
ครับผม